มีคุณผู้ชมท่านไหนที่ใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook มานานแล้วลืมไปแล้วว่าเราใช้รหัสผ่านอะไรนะครับ ในคลิปนี้นายตึงหนึ่งจะมาแนะนำถึงวิธีการดูรหัสผ่าน Facebook ของเรานั่นเองนะครับ ว่า Facebook ของเราใช้รหัสผ่านอะไรกันแน่นะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วิธีการไม่ยากเลยครับ อันดับแรกให้เรากลับมาที่หน้าหลักของมือถือก่อนนะครับ จากนั้นให้เราหาแอป Play Store นะครับ หรือว่าแอปที่เราไว้ดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาใน Play Store แล้วนะครับ จากนั้นให้ไปที่โปรไฟล์ของเราที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็น pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นให้เราไปที่หัวข้อจัดการบัญชี Google นะครับ กดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาแล้วเราจะอยู่ที่หน้าจัดการบัญชี Google นะครับ ตรงแถบเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ มันเลื่อนได้นะครับ ให้เราเลื่อนหาหัวข้อความปลอดภัยนะครับ พอเจอแล้วให้เรากดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาในหัวข้อความปลอดภัยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างเลยครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจนเจอหัวข้อเครื่องมือจัดการรหัสผ่านนะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาในหัวข้อนี้แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูสำหรับบันทึกรหัสผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้อยู่ในเครื่องนั่นเอง รวมถึงแอปพลิเคชัน Facebook ของเราด้วยนั่นเองนะครับ ในหัวข้อด้านล่างให้เราเลื่อนหาแอป Facebook นะครับ อย่างในที่นี้เราก็จะเจอแล้วนะครับ facebook.com นะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอกดแล้วนะครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมา ให้เรายืนยันรหัสผ่านด้วยการสแกนนิ้ว หรือว่าป้อนรหัสผ่านก็ได้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ในนี้จะเป็นชื่อบัญชี Facebook กับรหัสผ่านของเราทั้งหมดนะครับ อย่างในเครื่องของผมเนี่ยมันจะมีเยอะหน่อย มีถึง 7 บัญชีเลยครับ เพราะว่าผมมีบัญชี Facebook หลายบัญชีเอาไว้ถ่ายงานนั่นเอง แต่ของเพื่อนๆส่วนใหญ่จะมีบัญชีเดียวนะครับ อย่างในชื่อบัญชี Facebook อาจจะเป็นอีเมลหรือว่าเบอร์โทรนะครับ ส่วนรหัสผ่านเนี่ยมันจะเป็นจุดๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากดูว่ารหัสผ่าน Facebook ของเราเป็นรหัสอะไรนะครับ ให้เรากดที่สัญลักษณ์รูปดวงตาท้ายรหัสผ่านนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดแล้วนะครับ มันจะแสดงผลรหัสผ่านที่ซ่อนอยู่นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยให้เราทำการจดเก็บไว้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการดูว่าบัญชี Facebook ของเราใช้รหัสผ่านอะไรนั่นเองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านที่ลืมรหัสผ่าน Facebook ไปแล้วนะครับ เชื่อเถอะครับว่าวิธีนี้ได้ใช้แน่ๆ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะย้ายมือถือไปเครื่องใหม่นั่นเอง แล้วลืมว่า Facebook ของเราใช้รหัสผ่านอะไรนะครับและสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ